더 좋아질수록
นั่งก็ไม่ใช่แล้วค่ะคุณนาย สามสี่นั่งดีๆประโยคนี้ประโยคขยายความเซ็กซี่ ขยายเสน่ห์ เป็นก๊อกสุดท้ายก่อนจะขึ้นเครื่องบินแล้ว bye bye
Oh boy,
มองเขาทำไม
oh boy 더 좋아질수록
คืออะไรคะอีกทีหนึ่งแน่แน่
Oh boy 더 좋아질수록
ท่อนต่อป่ะ
ใช่
อืม
Oh boy 아픈 내 맘을 아니 너
ดูอยาก work แค่นี้ก่อนนะสามสี่
Oh boy 더 좋아질수록
ขยายมันแบบไม่อาย
Oh boy 더 좋아질수록
ยังอันนี้ยังห่วงเรื่องร้องอยู่ตาหนูได้ยินเป็นโน้ตเพลงอะเห็นเป็นโน้ตเพลง อ่ารู้สึก พี่ผู้ชายที่หล่อที่สุด
Oh boy 더 좋아질수록
Oh boy 아픈 내 맘을 아니 너
나만 날 잔적 삭인 달라 나를 보는 날 봤다는 기
그래 나면 돼 오시는 말 말해 아직도 너만 내 맘 모르잖아
Oh my boy
เย้ แค่นั้นเองอย่าให้เขาคาดสายตาเราไป สะกดจิตเขานิดนึงแล้วพอหนูทำอย่างเงี้ยเสียงหนูว่าเพราะขึ้นไหมอะ ฮะหนูรู้สึกว่าเสียงหนูเพราะไหมท่อนนี้มีความรู้สึก ไม่รู้สึก รู้สึกไหม
ไม่ได้ฟัง
อืม ไม่ได้ฟังเพราะไหม
ไม่ได้ฟังค่ะ
เอ้ย ไม่ได้ฟัง เพราะขึ้นไหมคะฟัง
อ๋อครับ
อืม
มันเหมือนแบบร้องออกมาจากใจครับ
จริงเหรอ
ครับ
นี่ท่องมาหรือเปล่าได้ฟังเปล่า
ฟังครับ แบบก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกครับแต่เหมือนมันเขาตั้งใจร้องมาจากข้างในครับ
อืม
ปกติฟังหรือดู
ฮะ
ฟังหรือดู
อ่ะ
ไม่รู้ไม่ฟัง
อันนี้พ่อแง่แม่งอนอยู่เหรอใส่ character พ่อแง่แม่งอนอยู่เหรอ ฟังหรือดู ดุเหมือนกันนะเรา
ดุ
ไม่ต้องดุสิดุ
เออ
อ่ะ
หรอเราไม่ได้ดูเว้ย
สามสี่
แค่เป็นคนจริงจังกับชีวิต
Oh boy 더 좋아질수록
Oh boy 아픈 내 맘을 아니 너
나만 날 잔적 삭인 다른 날이 원나 더 닦는 기
그래 나면 돼 오시는 말 말해 아직도 너만 노린 모르잖아
Oh my boy
อ่ะทำให้พี่เลือกหน่อยพี่จะเลือกใครดี แต่แบบว่ามีชั้นเชิงนะไม่ใช่แบบว่า อุอาจนะ ทำให้มันลุ่มลึกนิดนึงชั้นเชิงดูซิว่าสองคนจะใครจะดึงให้พี่ พี่ผู้ชายที่หล่อที่สุดนะ อืม
Oh boy 더 좋아질수록
Oh boy 아픈 내 맘을 아니 너
내 맘에 잔 적삭임 달라 날이 보는 나 떴단 눈기
그래 나면 다 오시는 마와해 아직도 너만 내 맘 모르잖아
อย่างนี้เขาเรียกว่าเรียกไม่ถูกเข้าใจว่า ดีมากเมื่อกี้ ไอ้ขนุนอยู่สองอันน่ะ
ขนุนสองอัน
เออ ไม่ไม่รอน เข้าใจว่าแน่ๆทำได้อีนี่ เราไม่ทำ เสียเวลาโค้ชอ่ะ นี่ไม่ได้พักเลยนะ วีคนี้ไม่ได้พักแล้วหล่อนแบบ ช่วยทำอย่างที่มันควรจะเป็นอ่ะเข้าใจปะหนูรู้อยู่แล้วว่าว่าทำให้มีเสน่ห์มันทำยังไงแล้วมันจะมีค่ายังไงในการทำให้มีเสน่ห์ปะ ใช่ปะ This is perform อ่ะ ใช่ปะโอเคไปยืนเดี๋ยวก่อนจะปล่อยสองคนนี้กลับ ขอท่อนก่อนเดี๋ยวท่อนนี้
ผู้หญิง เป็นท่อนพี่มุก
ลงเลย
ใช่
เอาจากเก้าอี้มาก่อนแล้วจะได้ transition เพราะมันเหมือน ตอนนั่งมันดีหมดเลยพอเข้า transition มาอีกท่อนเนี้ยมันกลายเป็นหมวดอีกหมวดหนึ่งไม่ใช่ character กลายเป็นกระโดกกระเดกกระโตกกระตาก